เบิ่งอีกหนึ่งหน้างานครับผม สำหรับการอัปเดตการขุดโคกหนองนา เหมือนสิบ่ทันได้เห็นเป็นรูปเป็นร่างนะครับผม เดี๋ยวสิขึ้นภาพมุมสูงให้เบิ่งว่าแปลงนี้เป็นจั่งใดแล้วนะครับผม อยู่กันที่นี่อำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับผม เป็นหยังคือมีแต่จังหวัดสุรินทร์แท้น้อนะครับผม ปีนี้โชคดีแฮงนะครับ ตั้งแต่มีลูกสาวมา ลูกสาวมาเลี้ยงอยู่สุรินทร์ แล้วก็งานก็สิเข้าอยู่แต่สุรินทร์นะครับ ถือเป็นความโชคดีของผมมากๆเลยนะครับ หรือว่าเกิดจากอิหยังก็บ่ฮู้นะครับ แต่ว่าเฮาได้เฮ็ดงานเกี่ยวกับโคกหนองนา แล้วก็ได้กลับไปนอนอยู่บ้าน ไปอยู่กับลูกนะครับผม มันก็เป็นความสุขของครอบครัวน้อยๆครอบครัวหนึ่งเนาะ น้ำออกแล้วครับพี่น้อง สำหรับที่แปลงนี้นะครับผม ขุดสระลงไปประมาณ 4 เมตรนะครับผม ด้านข้างด้านขอบ เฮ็ดเป็นตะพัก เฮ็ดเป็นสันเบิมนะครับผม ปึ๊บ นี่ มีน้ำแล้วเด้อครับเด้อ นี่ น้ำสวยมากเลยนะครับผม ใสกริบเลย โอ้ย ดินก้อนนั้นตก <laughs> ตกลงไปก้อนหนึ่งนะครับผม กำลังจะปิดสระแล้วนะครับผม เมื่อวานได้ทำการขุดลงไป แล้วก็ใส่หกล้อในการแล่นขี้ดินนะครับผม โอ้ น้ำสวยนะครับ น้ำสวยเลย ใสกริบเลย ใสกริบเลย ก็ขุดเป็นสเต็ปครับผม เป็นสเต็ปเป็นชั้นเรียงลงมานะครับผม อันนี้ใส่เป็นสองสเต็ปนะครับ หนึ่ง สอง แล้วก็ลึกลง ถ้าใส่สามสเต็ปสำหรับบ่อขนาดน้อย มันสิบ่มีพื้นที่ด้านในเลยนะครับ มันจะแคบเข้ามาอีกนะครับ ตรงนี้ก็จะบีบเข้ามาจะบ่สวย ฉะนั้นความลึกของสระมันขึ้นอยู่กับความกว้างของสระนำนะครับผม ถ้าสระกว้างก็จะสามารถกดได้ลึก ถ้าสระแคบก็จะได้ตื้น ต้องเว้าจั่งซี้นะครับผม นี่คือขุดสระพรีฟอร์มนะครับผม ตรงมุมที่เฮาบ่เฮ็ดเป็นเหลี่ยมนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวอนาคต คือรูปทรงธรรมชาติ คำว่าพรีฟอร์มเนี่ยเป็นรูปทรงธรรมชาติ แน่นอนว่าการขุดรูปทรงธรรมชาติเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีน้ำมีหยังขังตรงมุมตรงที่มันเป็นเหลี่ยม เดี๋ยวมันก็มน เดี๋ยวมันก็โค้งเองนะครับผม เฮาก็เลยเฮ็ดเป็นโค้งรับกันกับธรรมชาติไปเลยทีเดียวเลยนะครับผม ตรงมุมตรงขอบก็เลยเป็นโค้งแบบนี้นะครับ แต่ขึ้นอยู่กับความชอบของลูกค้า ถ้าลูกค้ามักสระที่เป็นเหลี่ยมเป็นสัน จัดให้ได้ บ่ใช่ปัญหานะครับผม นี่ อันนี้กำลังจะปิดสระแล้ว อีกหน่อยเดียวก็เหลือแค่ปิดสระแล้วขึ้นไปข้างบน ดินด้านเทิงนะครับผม ความสูงอยู่ประมาณ 50-60 เซนนะครับ ถมยาวไปเลย แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นคลองไส้ไก่ เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูเป็นภาพมุมสูงนะครับผม เดี๋ยวขึ้นภาพให้เบิ่งเป็นภาพมุมสูง มื้อนี้อัปเดตไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณพี่วีเจ้าของแปลงนะครับผม ที่ไว้เนื้อเชื่อใจทีมงานนะครับผม มั่นใจในทีมงาน จ้างทีมงานมาเฮ็ดใกล้บ้านพร้อม ขอบคุณที่เฮ็ดให้ผมอยู่ใกล้ครอบครัวใกล้ลูก <laughs> โอเคครับผม อัปเดตไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม ได้สระหนึ่งลูกแล้ว ระยะเวลาอีกประมาณ 5 วันนะครับผม จะเก็บงานด้านในเสร็จนะครับผม แล้วก็สิย้ายไปทางอื่นต่อ แล้วก็สิไปลงแปลงใดคอยติดตามกันตอนต่อไปนะครับเนาะ ขอบคุณมากๆครับที่ติดตามรับชม ไปแล้วครับมื้อนี้ สวัสดีครับ